ใกล้กัน ใกล้กันปีแล้วเออ มารีวันหน้ารุ่งกันไอ้ตองเออกูกว่าป้ากูเหลืออาจารย์เคยเป็นนายกรัฐมนตรี ชูลู่ชูไม่ได้แต่มึง ก็เราควายค้านเนี่ย อาจารย์ไข่อยู่ฝ่ายค้านคอยควบคุมรัฐบาลในการทำงานทุกอย่าง เสกโลโซจะตั้งรัฐบาล ผมขอจะเดินตัวเป็นประธานในที่ประชุมครับ ท่านประธานครับผมมีเรื่องจะถามนายกโลโซครับถามมาเลยพี่ไข่ น้องเสกพร้อมแล้ว ที่จะตอบทุกคำถาม แสงจันทร์กระจ่างออกตัดยางโลสามเจ็ด โท กีตายแล้วแยดแม่มแยด โลสามเจ็ดขึ้นหายโทใด ขอท่านประธานช่วยตอบชานให้พอชื่นใจ เรียกโลแปดสิบประท้วงกันซอย จะไปโทษใครแก้วตา นายกโลโซ ช่วยให้ยางขึ้นโลละร้อย ที่นี่รถอีซุป้ายแดงเราถอยกันร้อย ขึ้นโลร้อยสุขใจหนักหนา ไม่มีจะกินนึกถึงตักสินกันแล้วมังซา โปรเพลงเพลงอะไร ผมควายข้านมาลีวันนา ขอกัญชาจากนายกโลโซ ราคายางตอนนี้ไม่รู้จะปลูกไปขายใครปลูกกันทั้งประเทศไทยขายใครก็ไม่ได้ทั้งอีสานเหนือกลางใต้ปลูกแต่ยางพาราลำบากนักหนาโลสามเจ็ดก็ขายไปอย่าไปโทษใครตอนนี้เลยสวานเรื่องงบประมาณเราก็ยังออกไม่ได้สงสารชาวใต้ไม่รู้จัดการยังไงให้ทนต่อไปเข้าใจไหมนุ่งคานเรื่องงบประมาณจะบอกเอาไว้จะบอกว่าไม่ ไม่ ไม่อนุมัติ คนไทยประเทศไทยเราเอกราชชาติไทยรักษาไว้ด้วยอะไร พระนเรศวรเก้จ้างไปรบประมา ทำสงครามก็ต้องจ่ายจ้างจ่ายสัตว์เพเออ จ่ายมามึงเลย ขนาดว่าเต้หน้าต้องจ่ายควาย ถึงคนจะไม่ดีก็ไม่ต้องเอิดอาบน้ำก็อย่างจ่ายนกแก้วมึงเลย แม้ในกูดเปล่าอย่างจ่ายกระต่ายแต่เด็กเราดินซ้อก็ต้องผึ่งกบ มันชัดเปลี่ยน แม้แต่ปลาต้มน้ำร้อนยังต้องจ่ายกาเลย จ่ายชัดเพ่มาในแก้วจ่ายชัดเพ่กูยอมรับ ขนาดเมียมันซักผ้ายังจ่ายชัดเลยกูได้ยินวันนั้นเมียมันว่าไอ้เหี้ยไปซักผ้า อ๋องั้นจ่ายกูได้แล้ว พอวันใจมึงแล้วเอออู้ดีนักได้ไอ้ปรีดนั่น ไปเที่ยวได้ยิน
พี่ทองพาน้องไปเที่ยวปักใต้บ้างได้ไหมคะ
ได้ครับน้องไปเที่ยวบอกปีน้องนะไปเที่ยวปากใต้
ค่ะ
ครับ
มีอะไรบ้างคะปักใต้
มีต้องต้นตนาตุกยางครับ ตะเล่กันยังภูเขากันยัง
เลยคะ
ครับ นี่ก็ให้เดินแต่กรุงเทพลังนะต้องก็ให้ปีจักให้ แค่เดินไล่ลังแต่ว่าจักเราเจ้าของเครื่องเสียงในกรุงเทพ ให้กูลั่งกันกูไม่มาโยกรุงเทพจอยร้อนนี่ตาย กลางคืนไม่มีดวงจันทร์กลางวันไม่มีดวงอาทิตย์ <laughs> มันร้อนร้อนอยู่บ้านเราไปว่ามันไม่อบอ้าวมัน ยกขึ้นว่าเจ้าได้ยินเสียงไก่มันคัน หันไก่เออจำได้นะ เสียงวัวต้องวัวมา ลูกวัวแม่ วัวยากน้ำ โอ้ได้ได้เสียงไอ้ต้องเสียงวัวจำไกลๆไม่ไกลเพื่อมันได้กับวัวทิ้งเร็ว แรงปรีดอยู่บนนั้นในปรีดนึง คนเราแรงไอ้เพื่อนเจมซี่แรงได้เป็นไม่ว่าใครนะ แม่มเหลืองอะไรกูเบาๆอย่างมาแรงอยู่ ได้จริงก็นั้น กระติ้งตะวัน เด็กนุ่มเด็กเบาๆเด็กโยเดิน นายโยมาแล้ว ตีบกูก้าวปุ้งกูจำได้เลยกว่าเบ้อ ในตีบกูก้าวปุ้งกูไม่เอาแล้วหยัดแม่มตัวละยอด จริงกูไม่เอาแล้ว คนติดแล้วเอาหัวทำจนหัวตีบ คนกันไม่เดินเหี่ยวใจเอาหัวใหญ่หัวมันตีบต้องป้าไปเอาในน้ำตัวมันไม่ฉุน อะไรมึงปลื้อโร